บางทีเรื่องของความเชื่อมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าเรื่องบางเรื่องคนที่เขาเชื่อเขาก็จะเชื่อแบบสุดโต่งไปเลย หรือถ้าคนไม่เชื่อเขาก็จะไม่เชื่อแบบหัวชนฝา อย่างเช่นเรื่องราวผีๆในวันนี้ครับที่เจ้าของเรื่องกับเพื่อนๆเขาไม่ค่อยเชื่อ แต่จนท้ายที่สุดสิ่งที่พวกเขาไม่เชื่อมันดันเป็นของจริง และสิ่งนั้นมันก็ดันสร้างประสบการณ์หลอนแบบลืมไม่ลงให้เจ้าของเรื่อง จนจะต้องจำไปตลอดชีวิตอีกด้วย มาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโต้งครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณโต้งเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่เขาอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด ก่อนเข้าเรื่องผมแนะนำตัวคุณโต้งนิดนึงนะครับ คุณโต้งเป็นพนักงานของร้านขายอุปกรณ์กีฬายี่ห้อหนึ่ง แล้วร้านที่คุณโต้งทำงานอยู่ก็อยู่ในกรุงเทพด้วย ตัวเขาย้ายรกรากเข้ามาทำงานในกรุงเทพได้ประมาณ10ปีแล้วแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นที่บ้านเกิดของคุณโต้งครับ ที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี สมัยก่อนที่เขาจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพ คุณโต้งก็เป็นเด็กต่างจังหวัดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละ อยู่กับพ่อแม่แล้วก็อยู่กับยายตั้งแต่เกิด มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงวัยนั้นมันเป็นวัยกำลังซนด้วยล่ะมั้งครับ มันก็เลยทำให้เรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นนี้ มันเกิดขึ้นในช่วงอายุ 15-16 15-16 นี่เพื่อนกำลังเยอะเลยครับน่าจะอยู่มัธยม3หรือไม่ก็ปวชปี1เนี่ยแหละ ยิ่งโตก็ยิ่งห้าว ยิ่งเพื่อนเยอะนี่ยิ่งห้าวใหญ่เลย แล้วหมู่บ้านที่คุณโต้งอยู่ มันเป็นหมู่บ้านชนบทครับคุณผู้ฟัง ชนบทแต่ก็ไม่ได้บ้านนอกมาก ถนนหนทางมันค่อนข้างที่จะเดินทางสะดวกแล้ว เพียงแต่พวกกิจการห้างร้านต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยเยอะเหมือนในตัวเมือง ส่วนสองข้างทางเข้าหมู่บ้านมันก็จะเป็นป่าหรือไม่ก็เป็นนาซะส่วนใหญ่แล้วทีนี้ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นครับ ช่วงหัวค่ำหรือว่าช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดิน มันไม่มีใครกลับบ้านกันหรอกครับ เล่นสนุกกัน บางทีก็นั่งเล่นกันที่ศาลารอรถบ้าง ไปมั่วสุมกันอยู่ที่บ้านเพื่อนบ้าง สมัยเมื่อ10กว่าปีก่อนเนี่ยหากจำไม่ผิด ทางโทรทัศน์มันน่าจะมีรายการรายการหนึ่งครับ เรียกว่ารายการล่าท้าผีเนาะ หรือไม่ก็เพจ Facebook ที่กำลังดังในตอนนั้น อย่างเช่นเพจฟักโกสสมาคมต่อต้านสิ่งงมงายอะไรสักอย่าง คือมันกำลังดังมากในหมู่วัยรุ่นช่วงนั้นครับ และการที่พวกเพื่อนๆของคุณโต้งดูรายการพวกนี้เป็นไอดอลเนี่ยแหละ มันก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ อย่างที่บอกไปครับ ทางเข้าหมู่บ้านของคุณโต้งก็อย่างที่บอกไปเลย ข้างทางมันจะเป็นป่าซะส่วนใหญ่ แล้วทีนี้ไอ้ป่าข้างทางแบบนั้น นอกจากที่คนเขาจะเอาขยะมาทิ้งเรี่ยราดแล้ว มันจะมีถนนเล็กๆเส้นหนึ่งครับ มันเป็นทางลัดเข้าหมู่บ้าน ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆ เขาจะไม่รู้จักถนนซอยนี้แถมตอนกลางคืนมันยังไม่มีใครขับรถผ่านอีกด้วย เพราะว่าถนนมันเป็นถนนลูกรังเลนเดียว แล้วก็ไม่มีไฟทาง ซึ่งสภาพถนนแบบนี้นั่นแหละมันเหมาะกับการแอบทิ้งขยะสุดๆเพราะว่ามันเป็นที่ของใครก็ไม่รู้ครับแล้วไอ้ขยะต่างๆนอกเหนือจากขยะทั่วไปที่คนแอบเอามาทิ้งแล้วมันก็มีขยะอยู่อย่างหนึ่งที่คนเขาชอบเอามาทิ้งกันที่ถนนเส้นนี้ ขยะที่ว่านั้นมันก็คือศาลพระภูมิเก่า ทั้งเส้นถนนเลยครับคุณผู้ฟังทั้งสองข้างทางเลยถนนทางลัดเส้นนี้มันจะมีแต่ศาลพระภูมิเก่าเต็มไปหมดมีคนเอามาทิ้งหลังหนึ่งหลังต่อมาก็มาเรื่อยๆเลยตรงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพวกเพื่อนๆของคุณโต้งเขาเฮี้ยนอะไรกันคือวันนั้นเขาชวนกันครับชวนกันไปวัดใจที่ถนนเส้นนั้นถ้าใครไม่ไปเนี่ยถือว่าป๊อตหรือไม่ก็ปอดแหก คุณผู้ฟังเข้าใจอารมณ์ของเด็กน้อยไหมครับเด็กน้อยที่กำลังย่างเข้าสู่วัยรุ่นยิ่งพูดมันก็เหมือนยิ่งยุคำท้าทายพวกนี้มันเลยได้ผลง่าย ในวันนั้นคุณโต้งกับเพื่อนเนี่ยก็นัดกันถือไฟฉายคนละกระบอกเดินเข้าถนนศาลพระภูมิร้างเส้นนั้นแล้วก็ตามภาษาเด็กเลยครับเดินไปเดินมาถนนมันไม่มีอะไรหรอกมันมีแต่ศาลพระภูมิร้างในความมืดซึ่งสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีก็คือโจรเนี่ยแหละ และในจังหวะที่คุณโต้งกับเพื่อนๆเดินไปจนถึงเกือบสุดถนนแล้วตัวเขาเองก็เห็นว่าที่ศาลพระภูมิร้างหลังหนึ่งมันมีธูปถูกจุดปักเอาไว้อยู่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าชาวบ้านคนไหนเขามาจุดเอาไว้ไม่รู้ด้วยว่าไหว้ทำไมคุณโต้งกับเพื่อนๆเห็นก็เลยเดินตรงเข้าไปดูและศาลหลังนั้นเนี่ยมันก็คือศาลร้างปกติเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าด้านในมันไม่มีรูปพระภูมิแล้วมีเพียงรูปนางรำที่มันเป็นนายรำครับคือนางรำตัวผู้ชายตัวเดียวเลยแล้วก็ไม่รู้อีกนั่นแหละว่าคู่เขาหายไปไหนซึ่งนางรำแบบนี้ปกติเวลาซื้อมาบูชาเนี่ยจะมาเป็นคู่ใช่ไหมครับจะมีนางรำกับนายรำหรือไม่บางที่เขาก็เรียกว่าตัวพระตัวนางครับจะขายเป็นคู่ๆขายอยู่ตามร้านสังฆภัณฑ์ นายรำตัวที่ว่านี้ก็คืออยู่ในตำแหน่งศาลเลยตำแหน่งตรงกลางที่เขาเอาไว้ตั้งรูปหล่อพระภูมิกันและที่น่าแปลกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือหุ่นนายรำตัวนี้เนี่ยมันเป็นหุ่นหัวขาด มันเป็นหุ่นที่มันชำรุดครับเขาก็เลยเอามาทิ้งแต่แค่เดินดูในถนนเส้นนี้มันก็คงไม่มีเรื่องหรอกใช่ไหมล่ะครับซึ่งมันก็มีเพื่อนของคุณโต้งคนหนึ่งครับที่เป็นหัวโจกในกลุ่มเลยเพื่อนคนนี้เขาชื่อว่าคุณปูด้วยความห้าวของคุณปูเนี่ยแหละบวกกับความที่พ่อแม่เขาสอนมาแล้วแต่เขาไม่จำนิสัยเขาก็เลยไม่ดีที่สุดในกลุ่มเพื่อนคนนี้ครับเขาถ่มน้ำลายใส่ศาลพระภูมิศาลเดียวกันกับที่คนเอาธูปมาปักอยู่หน้าศาลนั่นแหละ พอถ่มน้ำลายใส่ศาลคุณปูเขาก็หยิบธูปที่คนเขาปักบูชาเอามาจี้ดับธูปกับน้ำลายตัวเอง ซึ่งพอธูปดับเพื่อนๆในกลุ่มที่มาด้วยกันเนี่ยก็ตกใจใหญ่เลยคุณโต้งเองหันหน้าไปหาคุณปูถามคุณปูไปครับว่ามึงทำอะไรเนี่ยไหนบอกจะแค่มาเดินวัดใจไงมึงไปยุ่งกับศาลเขาทำไม แต่เพื่อนเขาก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยครับเขาสวนกลับมาครับชี้หน้าคุณโต้งบอกคุณโต้งว่าโต้งมึงนั่นแหละกลัวเกินไปนี่ไงกูทำให้ดูแล้วว่าผีไม่มีจริง ซึ่งสิ้นเสียงคำพูดที่คุณปูพูดตัวเขาเองก็เดินนำเพื่อนๆครับเอาเท้าถีบศาลพระภูมิทีละหลังทีละหลังถีบทีละศาลเลยทุกศาลที่วางอยู่ข้างถนนแถวนั้นและศาลเนี่ยก็ล้มลงทีละอันทีละอันจนแตกหักหมดสภาพกันหมด ในตอนนั้นคุณโต้งเองก็คิดในใจครับว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วคือตัวเขาไม่ได้กลัวผีนะครับแต่การกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องคุณโต้งห้ามเพื่อนแต่เพื่อนก็ไม่ฟัง และนอกจากคุณโต้งเพื่อนคนอื่นๆก็ไม่มีใครห้ามคุณปูเลยด้วย จนท้ายที่สุดพอเดินย้อนกลับออกมาที่ถนนใหญ่ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน โดยที่ในเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ของคุณปูเขาก็มาหาคุณโต้งที่บ้านพร้อมกับพวกเพื่อนๆคุณโต้งและคำพูดเดียวที่แม่เขาพูดก็คือ ไอ้ปูมันหายไปไหนไม่รู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เช้าวันนั้นมันเป็นเช้าวันเสาร์ครับเป็นวันที่โรงเรียนหยุดปกติแล้วคุณปูเขาต้องไปช่วยแม่ขายพวงมาลัยที่ตลาดแต่ว่าแม่เขาบอกครับในตอนเช้าเนี่ยแม่เขาเดินเข้าไปปลุกที่ห้องนอนปรากฏว่าคุณปูไม่อยู่แล้วไปไหนก็ไม่รู้แล้วนี่แม่เขาก็ตามหาตั้งแต่เช้าแล้วด้วยไปหาที่บ้านเพื่อนสนิททุกคนจนท้ายที่สุดก็มาหาคุณโต้งที่บ้านเนี่ยแหละ ซึ่งคุณโต้งกับเพื่อนๆก็ช่วยกันออกตามหานะครับโดยสถานที่เดียวที่คุณโต้งคิดว่าคุณปูน่าจะไปอยู่ก็คือมันน่าจะเป็นศาลาริมถนนที่ไปนั่งกันเป็นประจำเป็นที่ที่พวกตัวเองชอบไปนั่งเล่นแต่พอไปถึงมันก็ไม่มีครับศาลามันไม่มีคน หาไปหามาคุณโต้งกับเพื่อนก็คิดขึ้นได้ว่าหรือว่าไอ้ปูมันจะไปอยู่ที่ถนนศาลพระภูมิร้างกันแน่ พอคิดได้ตัวเขากับเพื่อนๆก็ตรงไปที่ถนนเส้นนั้นทันทีแล้วมันก็เจอจริงๆครับคุณผู้ฟังเจอคุณปูจริงๆแต่เจอในลักษณะที่เขากำลังนอนหมดสติอยู่ข้างศาลเมื่อวานนั่นแหละศาลหลังที่เขาถมน้ำลายใส่ คุณปูเขานอนอยู่บนกองกระทงเครื่องเซ่นที่มีแต่ของเสียเต็มไปหมดเลยคือในกระทงมันมีแต่ของบูดของเน่าครับแล้วคุณปูก็นอนทับอยู่เนื้อตัวเนี่ยมอมแมมไปหมดสกปรกแล้วก็เหม็นมากแล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะฉี่ราดใส่กางเกงตัวเองด้วย แล้วที่ปากของคุณปูมันก็มีคราบเลอะๆเต็มไปหมดเหมือนกับว่าเขากินอะไรเลอะเทอะมาสักอย่าง ในตอนที่เห็นคือคุณปูเขานอนหมดสติอยู่ใช่ไหมล่ะครับพอคุณโต้งสะกิดเรียกคุณปูก็ตกใจร้องโวยวายใหญ่พูดไม่รู้เรื่องเลยเหมือนคนสติไม่ดีสติเตลิดไปไหนก็ไม่รู้คุณปูก็พูดได้คำเดียวครับตะโกนออกมาลั่นเลยว่าอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูท่าทางเหมือนคนบ้าเลยครับคุณผู้ฟัง พอคุณโต้งเดินเข้าไปหาคุณปูเขาก็ผลักออกแล้วก็พูดได้คำเดียวนั่นแหละว่าอย่ามายุ่งกับกูสีหน้าของเพื่อนเนี่ยเขาดูตกใจมากตาโตร้องตะโกนเสียงหลงเลย จนท้ายที่สุดพอคุณโต้งเจอคุณปูตัวเขาเองก็วานให้เพื่อนขี่รถไปตามแม่คุณปูที่บ้านมาแล้วพอคุณปูเขาเจอแม่อีกครั้งครับเขาก็รีบวิ่งเข้าไปกอดแม่ทันทีเหมือนกับว่าเขาจำแม่ได้คนเดียวและพอเจอแม่เขาก็ได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพอทุกคนพาคุณปูกลับบ้านครับแม่ของคุณปูเนี่ยเขาก็วานให้คุณโต้งขับรถกระบะที่บ้านพาแม่กับคุณปูไปที่วัดหน่อยเหมือนกับแม่เขารู้ครับหรือไม่ก็สังเกตอะไรได้สักอย่างจากตัวลูกชายเขาเนี่ยแหละน่าจะสังเกตได้ว่าลูกเขาเปลี่ยนไปคุณโต้งเองก็เห็นนะครับเห็นว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยดูลนๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับว่าเขาหวาดระแวงตลอดเวลาแล้วก็กำลังกลัวอะไรสักอย่าง คือตาของคุณปูเนี่ยเขากรอกไปมากรอกซ้ายทีขวาทีเหมือนคนสติไม่ดีเลย ซึ่งพอแม่เขาขอร้องแบบนั้นคุณโต้งเองก็เลยกลับไปยืมรถที่บ้านครับมารับแม่เพื่อนแล้วก็เพื่อนไปวัดตามที่แม่เขาบอก ซึ่งวัดที่ว่านี้ไม่ใช่วัดในชุมชนนะครับคุณผู้ฟังเป็นวัดต่างตำบลเป็นวัดที่อยู่ไกลออกไปหลายสิบกิโลเลยคือเหมือนกับว่าแม่ของคุณปูเขาทำบุญที่วัดนี้ครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ และในตอนที่ไปถึงวัดมันก็เย็นมากแล้วด้วยพยุงคุณปูขึ้นไปที่กุฏิไปหาหลวงปู่รูปหนึ่งโดยที่ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับแม่เขาเป็นคนคุยแล้วก็บอกหลวงปู่ทุกอย่าง และตลอดระยะเวลาที่แม่เขาคุยกับพระท่านคุณปูเพื่อนคุณโต้งก็มีอาการหวาดระแวงมากๆคือพูดอยู่นั่นแหละว่าอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูแล้วก็ทำตาเหลือกตาถลนนั่งสั่นอยู่ในกุฏิหลวงปู่แบบนั้น แล้วพอแม่เขาเล่าเรื่องจนจบครับพระท่านก็บอกว่าให้แม่กับคุณปูเนี่ยนอนค้างที่วัดคืนนี้นอนที่ศาลาวัดเลยเดี๋ยวพระท่านจะช่วย ซึ่งคุณโต้งเองก็อยากอยู่เหมือนกันนะครับอยากจะนอนค้างเป็นเพื่อนเพื่อนเหมือนกันแต่ว่านอนไม่ได้จริงๆครับเพราะว่ารถที่ตัวเองยืมมามันไม่ใช่รถของตัวเองแต่พรุ่งนี้เช้าที่บ้านก็ต้องใช้รถคันนี้เนี่ยแหละไปซื้อของที่ตลาดตอนเช้ามืดคุณโต้งก็เลยจำเป็นจะต้องลาแม่กลับบ้านก่อนแล้วก็บอกแม่ไปด้วยนะครับว่าถ้าหากพรุ่งนี้เรียบร้อยดีแล้วและถ้ารถที่บ้านว่างเมื่อไหร่คุณโต้งจะขับรถมารับกลับบ้านเองซึ่งแม่เขาก็โอเคครับเข้าใจดีและพอพูดเข้าใจกันคุณโต้งก็เลยขับรถกลับบ้าน ในช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้นครับคุณโต้งเองก็ยืมรถที่บ้านมาอีกครั้งเอารถไปรับคุณปูกับแม่คุณปูเขาในตอนที่ไปถึงวัดครับก็เห็นเพื่อนนั่งหน้านิ่งแล้ว แล้วเพื่อนเขาก็มีสายสิญจน์ม้วนใหญ่คล้องอยู่ที่คอด้วยคือสีหน้าดูดีขึ้นครับคุณผู้ฟังไม่ได้ดูแย่เหมือนเมื่อวานแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีหวาดระแวงแล้วด้วยรวมถึงคุณแม่ของคุณปูเขาก็ยิ้มออกเพราะว่าลูกชายคนเดียวน่าจะกลับมาเป็นปกติแล้ว ในตอนที่ถึงบ้านครับแม่ของคุณปูก็ซื้อของที่ตลาดมาชุดใหญ่เลยบอกให้คุณโต้งมากินข้าวที่บ้านด้วยกันแล้วก็ห้ามปฏิเสธด้วยเพราะว่าแม่เขาทำเลี้ยงตอบแทนที่คุณโต้งพาขับรถไปที่วัด และในเมื่อมันเป็นแบบนั้นตัวเขาเองก็เลยเลี่ยงไม่ได้ ในวันนั้นครับคุณโต้งต้องนั่งล้อมวงกินข้าวกันที่บ้านคุณปูมีคุณปูมีคุณโต้งมีแม่คุณปูแล้วก็ยายคุณปูทั้งหมด4คน โดยที่ยายเขาก็ถามหลานชายของเขานะครับยายแกบังคับให้คุณปูเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังซึ่งพอยายเขาเค้นแบบนั้นคุณปูเองก็เลยจำเป็นจะต้องเล่าครับเพราะถึงเพื่อนเขาจะนิสัยไม่ดีแค่ไหนแต่คุณปูเขาก็กลัวยายมากๆกลัวยายมากกว่าแม่อีกคุณปูเขาเล่าให้ฟังครับเมื่อคืนตอนที่นอนหลับไปแล้วเนี่ยตัวเขาเองฝันว่าตัวเองกำลังเดินกลับบ้าน คือเดินจากถนนเส้นศาลพระภูมิร้างเส้นนั้นนั่นแหละครับแล้วก็เดินกลับมาบ้านตัวเองแล้วการเดินในฝันเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆเจ็บเท้าจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าเดินอยู่จริงๆด้วย ต้องบอกงี้ครับคุณผู้ฟังบ้านของคุณปูกับถนนศาลพระภูมิร้างเส้นนั้นเนี่ยมันอยู่ห่างกันประมาณ5กิโล ซึ่งคุณปูเขาฝันว่าเขาเดินจากถนนศาลพระภูมิร้างเดินกลับบ้านและพอเดินถึงบ้านก็สะดุ้งตื่น แต่ว่าพอตื่นขึ้นมาอีกทีดันมาอยู่ที่ข้างศาลร้างครับศาลที่เขาเคยถมน้ำลายใส่ คือฝันว่าเดินกลับบ้านแต่ความจริงแล้วเขาเดินจากบ้านมาที่ซอยศาลร้างแทนคือฝันกับตาลปัตรกับความเป็นจริง และพอมาสะดุ้งรู้ตัวอีกทีคุณปูเขาก็เห็นคนหัวขาดใส่ชุดลิเกเดินออกมาจากป่าข้างทางคนคนนั้นเขาเดินมาหาคุณปูแล้วก็จับมือคุณปูรำท่าทางเหมือนรูปปั้นหัวขาดในศาลร้างหลังนั้นเลย ในตอนนั้นเขาจะวิ่งหนีก็วิ่งไม่ได้นะครับเท้ามันก้าวไม่ออกจะร้องตะโกนพอตะโกนออกไปปุ๊บตัวเองก็ดันเสียงแหบได้แต่ยืนรำไปรำมาอยู่แบบนั้น เท่านั้นมันยังไม่พอครับคุณปูเขาเห็นว่าที่ศาลหลังอื่นๆที่เขาเอาเท้าถีบจนล้มมันมีคนยืนอยู่เต็มไปหมดเลยมีคนร่างกายสีดำมายืนมองคุณปูรำแล้วคนพวกนั้นเขาก็เอาของในกระทงข้างศาลตัวเองเนี่ยผลัดกันเดินมาป้อนใส่ปากให้คุณปูกินมันมีแต่ของเน่าๆครับคุณผู้ฟังพอคุณปูไม่กินไอ้คนหัวขาดที่ใส่ชุดลิเกที่จับมือคุณปูรำเขาก็เอามือบีบปากคุณปูให้อ้าออกแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยเอาของในกระทงมากอกใส่ปากคุณปู ตัวเขาเองก็กินไปอ้วกไปจนกระทั่งฟ้าเริ่มสางตัวเขาก็หมดสติคือยืนรำอยู่ตรงนั้นทั้งคืนจนหมดสติไปเลยมารู้ตัวอีกทีนึงก็คือตอนที่คุณโต้งมาเจอเนี่ยแหละ แล้วเมื่อคืนที่หลวงปู่ที่วัดท่านทำพิธีให้ท่านก็ไม่ได้มีพิธีอะไรหรอกนะครับท่านบอกให้คุณปูไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำวัดเย็นแค่นั้นแหละแล้วหลวงปู่ท่านก็กางมุ้งให้คุณปูนอนในศาลากับแม่แต่ว่าตรงจุดที่นอนหลวงปู่ท่านเอาสายสิญจน์มาล้อมให้แล้วก็เอากระโถนโยนใส่มุ้งให้คุณปูใบหนึ่งหลวงปู่ท่านกำชับนะครับว่าคืนนี้ห้ามออกนอกสายสิญจน์เด็ดขาดไม่งั้นจะเป็นบ้า ถ้าปวดหนักปวดเบาก็ให้ปลดทุกข์ใส่กระโถนซะ ส่วนโยมแม่คุณปูที่นอนอยู่ข้างๆไม่เกี่ยวแม่จะเดินออกนอกสายสิญจน์ไปเข้าห้องน้ำตามปกติก็ได้ไม่เกี่ยวกัน แล้วเชื่อไหมครับคุณผู้ฟังคุณปูเขาบอกว่าคืนนั้นทั้งคืนที่ศาลาวัดเขาเห็นคนตัวดำๆเดินแบกศาลพระภูมิหักๆที่เขาถีบทิ้งที่ข้างถนนเส้นนั้นเดินแบกศาลพระภูมิวนไปวนมารอบมุ้งที่คุณปูนอนเลย คือพวกเขาเดินวนไปวนมากันแบบนั้นทั้งคืนและจากที่คุณปูปวดหนักปวดเบาพอเจอแบบนั้นก็ไม่กล้าหยิบกระโถนมาถ่ายนอนคลุมโปงอั้นห้องน้ำยันเช้าเลย และเรื่องทั้งหมดที่เจอนี้ครับหลวงปู่ที่วัดท่านก็บอกว่าเล่นไม่เข้าเรื่องสิ่งที่ไม่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วสิ่งที่มันมีเนี่ยเขาก็มีฤทธิ์แรงไม่เท่ากัน พวกเราเป็นคนแท้ๆเรายังไม่ชอบให้ใครมาดูถูกเลยวิญญาณพวกนั้นก็เหมือนกันพวกเขาก็ไม่ชอบสิ่งที่คุณปูเขาทำหรอก ตัวพวกเขาเองก็ทุกข์พออยู่แล้วเราเองดันไปเหยียดหยามซ้ำเติมเขาอีกแล้วดันบังเอิญไปเจอดวงวิญญาณที่เขาพอจะมีแรงหน่อยคือเขามีฤทธิ์มากหน่อยเขาก็เลยเล่นงานเขาให้ แล้วคนไม่เชื่ออย่างคุณปูเนี่ยบุญบารมีอะไรก็ไม่เคยทำเอาไว้อยู่แล้วแล้วในเมื่อไม่เคยทำบุญก็ไม่มีบุญคอยคุ้มกันคุณปูก็เลยเหมือนคนแก้ผ้าวิ่งเข้าสนามรบแค่โดนกระสุนทักทาก็เจ็บตัวเจียนตายแล้วเพราะว่าร่างกายของเขาไม่มีชุดเกราะอะไรจะกันอันตรายได้บ้างเลย พอหลวงปู่ท่านเปรียบเทียบให้ฟังแบบนั้นคุณโต้งเองก็คิดได้เลยครับคิดว่าดีแล้วที่ตัวเองมีสติในวันนั้นตัวเขาไม่ได้ไหลตามน้ำเล่นแผลงๆกับเพื่อนเพราะว่าคุณโต้งรู้อยู่แก่ใจครับว่าสิ่งที่เพื่อนทำมันไม่สมควรตัวเขาเองก็เลยไม่สนับสนุนเรื่องที่เพื่อนทำ และเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในวัยเด็กของคุณโต้งครับคุณผู้ฟังซึ่งหลังจากเรียนจบคุณโต้งก็ได้โควต้ามาเรียนต่อปวส.ที่กรุงเทพและพอเรียนจบคุณโต้งก็ทำงานอยู่ยาวที่กรุงเทพจนถึงปัจจุบันเลย จะกลับบ้านบ้างก็ช่วงวันหยุดยาวหรือไม่ก็วันเทศกาล ส่วนคุณปูเพื่อนคุณโต้งครับจากคนนิสัยไม่ดีก็กลายเป็นคนปกติธรรมดาธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งตั้งแต่เขามีลูกคือพอมีลูกแล้วความห้าวน้อยลงครับมีความเป็นพ่อคนมีความรับผิดชอบมากขึ้นและก็ไม่ได้ห้าวเหมือนตอนสมัยวัยรุ่นอีกเลย คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมศาลพระภูมิร้างถึงมีผีคืออย่างนี้ครับศาลพระภูมิเนี่ยมันก็คืออิฐก็คือปูนเนี่ยแหละครับมันไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอาถรรพ์อะไรหรอกแต่ทีนี้สิ่งที่มันทำให้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อาถรรพ์ก็คือมนุษย์เราเนี่ยแหละครับดวงวิญญาณเร่ร่อนหรือว่าสัมภเวสีทั่วไปเนี่ยมันเหมือนกับคนหิวโหยเนาะจุดจุดไหนที่มีคนเลี้ยงหรือว่าจุดจุดไหนที่มีการไหว้บูชาหรือไม่ก็มีการถวายของพวกนี้ครับสัมภเวสีทั้งหลายเขาก็จะยึดจุดจุดนั้นนั่นแหละเป็นที่สิงสถิตประมาณว่าเอาจุดจุดนั้นเป็นจุดรับเครื่องเซ่นไอ้คนเราเนี่ยแหละเป็นคนทำให้ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าไม่รู้ครับศาลพระภูมิเก่าเขาก็ว่าศักดิ์สิทธิ์เอาของไปไหว้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบูชานั่นแหละนั่นก็คือสัมภเวสีครับคุณผู้ฟังคนที่คอยรับเครื่องเซ่นของคนที่บูชา และเรื่องราวของคุณโต้งนี้ครับมันก็มีเหตุผลอยู่ในตัวเนาะถ้าเราคิดสภาพเป็นคนครับคุณผู้ฟังจุดไหนที่เรามีผลประโยชน์แล้วมาวันหนึ่งมีคนมาทำลายจุดนั้นเป็นเราเราก็ไม่พอใจครับมีคนมาขัดผลประโยชน์เราศาลพระภูมิร้างตรงนั้นเขาเคยได้เครื่องเซ่นเขาเคยได้ของบูชาคุณปูนั่นแหละครับไปทำลายจุดบูชาของเขาไปทำลายศาลพระภูมิเขาจุดที่เขาได้เคยกินดวงวิญญาณพวกนั้นก็เลยโกรธแล้วก็รวมตัวกันจัดการคุณปู และที่หลวงปู่ท่านบอกว่าห้ามออกนอกสายสิญจน์ในคืนนี้ถ้าออกนอกสายสิญจน์ไปอาจจะเป็นบ้าตรงนี้ก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับเพราะว่าออกไปแล้วมันไม่ใช่ผีทำให้บ้าหรอกครับคุณปูเองนั่นแหละที่จิตเตลิดแล้วก็เสียสติด้วยตัวเองคือตัวเองทำตัวเองครับผีเขาแค่หลอกเฉยๆแต่คุณปูดันกลัว และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณโต้งตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณพวกนั้นเป็นดวงวิญญาณมีฤทธิ์แบบที่ผมพูดหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ